สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องตัวกล้องวงจรปิดกันนะครับ พร้อม ดูวิธีการตั้งค่าเบื้องต้นนะครับ แล้วก็เราดูคุณภาพของภาพที่ได้จากกล้องตัวนี้กันนะครับ กล้องตัวนี้นะครับก็ของ accessory ต่างๆนะครับ ก็จะมีพวกน็อต ที่ใช้กับขายึดต่างๆนะครับ แล้วก็ Memory Card ครับ ขนาด 32 กิกนะครับ ที่เขาแถมมาในชุดนะครับ เซตนี้ 990 บาทนะครับ ตรงนี้จะเป็นคู่มือนะครับ เบื้องต้นนะครับ คู่มือเบื้องต้น แล้วก็จะเป็นอะแดปเตอร์นะครับ ที่ เสียบไฟบ้านนะครับ แปลงออกมาเป็นไฟ 12 โวลต์นะครับผม นี่สเปคของเขานะครับ 12 โวลต์ 2 แอมป์นะครับ แล้วก็ตัวกล้องของเรานะครับ ยี่ห้อจะอยู่ตรงนี้นะครับ มีไฟ LED ทั้งหมด 4 ดวงนะครับ แล้วก็ ตัว อินฟราเรดนะครับ 2 ดวงด้านข้างนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปใส่ Memory Card ให้ตัวกล้องก่อนนะครับ ช่องเสียบเมมนะครับจะอยู่ใต้ฝาตัวนี้นะครับ ลูกค้าต้องขันน็อตออก 4 ตัวนะครับผม ตรงนี้ผมขันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดออกมาจะเจอช่องเสียบ Memory Card นะครับ อยู่ด้านในนะครับ นี่นะครับ Memory Card นะครับ ถ้ากล้องหันหัวขึ้นด้านบนแบบในรูปนะครับ ก็คือทำแบบนี้เลยนะครับ เอาด้านสีทองนะครับ ไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ ไม่ต้องฝืนนะครับ ถ้าสมมุติ มันเสียบเข้าไม่ได้แสดงว่ามัน เสียบผิดฝั่งสลับด้านกันนะครับ จากนั้นนะครับกดลงไปเบาๆนะครับ มันจะความรู้สึกจะรู้สึกถึง Memory Card โดนล็อกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าสมมุติเราจะถอดนะครับ อย่าดึงตรงๆนะครับ ให้เรากด ย้ำเข้าไปอีกทีนะครับ เดี๋ยวเมมมันจะเด้งออกมาเองนะครับผม แบบนี้นะครับ ไม่ยากนะครับ จากนั้นก็ปิดฝาไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะมา ลองดูภาพจากกล้องนะครับ เสียบปลั๊กนะครับผม กล้องตัวนี้ใช้แอป Yoosee นะครับ แล้วก็พูดคุยสนทนาได้นะครับ บันทึกภาพลง Memory Card ได้นะครับ ได้สูงสุดประมาณ 10 วันนะครับ ถ้าตั้งค่าแบบ มันจะมีวิธีตั้งค่าให้บันทึกได้นานสูงสุดนะครับ ประมาณ 10 วันนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ ก็โหลดแอป Yoosee เข้ามาติดตั้งไว้ในเครื่องให้เรียบร้อยนะครับผม ล็อกอินเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยนะครับ กล้องตัวนี้เราเสียบไฟไว้นะครับ แล้วก็เราจะมารีเซ็ตตัวกล้องก่อนตั้งค่า 1 ครั้งนะครับ คือตัวกล้องตัวนี้นะครับ จะมีปุ่มรีเซ็ตอยู่ที่สายไฟแบบนี้นะครับ จะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ ถ้าเวลาติดตั้งเราก็ปิดฝาทิ้งไว้นะครับ เพราะว่า กันน้ำกันฝนได้นะครับ ก็คือ กดรีเซ็ตค้างไว้เลยนะครับ เดี๋ยวกล้องจะร้องเองนะครับ ได้ยินไหมครับ ตัวกล้อง ส่งสัญญาณมา 1 ครั้งนะครับ ตัวนี้รับได้ทั้ง Wi-Fi และสายแลนนะครับ ตรงนี้ใครมีสายแลนหรือสะดวกจะ ติดตั้งด้วยวิธีสายแลนนะครับ ก็คือเอาสายเสียบ แล้วก็ดูภาพได้เลยครับ ง่ายๆครับ ก่อนอื่นนะครับ เราโหลดแอปมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ เพิ่มอุปกรณ์กันนะครับ กดเพิ่มอุปกรณ์นะครับ แล้วก็กด เลือกหัวข้อการเพิ่มสมาร์ทนะครับ ทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับผม ตรงนี้รหัสผ่าน Wi-Fi ผมผิดนะครับ ผมต้องแก้ให้ถูกต้องนะครับ เพราะว่ารหัสผ่าน Wi-Fi นะครับ ถ้าไม่ถูกต้องจะเชื่อมต่อไม่ได้นะครับผมเช็คให้ละเอียดนะครับ ตรงนี้จะได้ QR code มา 1 ชุดนะครับ เอาให้กล้องดูนะครับผม ตัวกล้องจะส่งสัญญาณ1ครั้งนะครับ
กำลังเชื่อมต่อ รอสักครู่ค่ะ
กล้องจะร้องว่ากำลังเชื่อมต่อนะครับ รอสักครู่นะครับ
อุปกรณ์ออนไลน์แล้ว
กล้องจะร้องว่าอุปกรณ์ออนไลน์แล้วนะครับ เดี๋ยวรอมือถือของเราสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูภาพสดๆจากกล้องนะครับ ตรงนี้เราก็ตั้งชื่อของตัวกล้องของเรานะครับ จะเป็นบ้านคลังสินค้าหรือว่าจะพิมพ์เองก็ได้นะครับ กดดูนะครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้ตัวกล้องเราออนไลน์เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้มันสามารถปรับภาพได้นะครับ ปรับความละเอียดได้นะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นภาพกลางวันนะครับ
คุณภาพของภาพนะครับที่ได้จากกล้องตัวนี้นะครับ ตอนนี้เป็นกลางวันนะครับ ก็ช่วงเย็นแล้วนะครับ เวลาเกือบจะ5 โมงเย็นนะครับ ตรงนี้ก็เห็นหน้าค่าตากันได้เป็นอย่างดีนะครับ ระบุตัวตนได้ชัดเจนนะครับผม ก็หมดห่วงเลยนะครับ ระยะ 5 เมตร 10 เมตรนะครับ เห็นตัวคนชัดเจนแน่นอนนะครับ ส่วนอันนี้นะครับจะเป็นช่วงเวลาประมาณ1 ทุ่มนะครับผม ตัวนี้จะมีแสงไฟที่หน้าบ้านนะครับ ก็คือถ้าสมมุติมีแสงไฟสาดส่องมาถึงกล้องก็จะเป็นภาพสีนะครับ ถ้าหากแสงน้อยแบบนี้นะครับ กล้องก็จะตัดไปเป็นโหมดอินฟราเรดนะครับ จะให้ภาพขาวดำนะครับผม ผมกำลังเดินไปปิดไฟหน้าบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับ เดี๋ยวดูว่าโหมดอินฟราเรดนะครับ จะเห็นได้ชัดเจนแค่ไหนนะครับผม โหมดอินฟราเรดนะครับ ก็เห็นนะครับ แต่ไม่ชัดเท่ากับตอนที่เราเปิดไฟทิ้งไว้นะครับ แต่ก็ดูได้นะครับ รู้จักตัวตนได้นะครับผม ตอนนี้นะครับผมเปิดไฟหน้ากล้องนะครับ LED 4 ดวงหน้ากล้องนะครับ ก็จะทำให้ภาพกลายเป็นภาพสีนะครับ ช่วงเวลา1 ทุ่มนะครับ ภาพเป็นภาพสีนะครับ ถ้าเราเปิดไฟหน้ากล้องไว้นะครับ ก็เห็นคนชัดเจนนะครับ พอปิดไฟตัวกล้องก็จะสลับเป็นโหมดอินฟราเรดโดยอัตโนมัตินะครับผม ลองพิจารณาดูนะครับว่าคุณภาพของภาพใช้ได้หรือเปล่านะครับ กล้องตัวนี้ก็แชร์ให้คนอื่นในครอบครัวดูได้ด้วยนะครับผม กล้องรุ่นนี้นะครับ ถ้าหากใครไม่มี Wi-Fi บ้านก็ใช้งานได้นะครับ กล้องจะปล่อย Wi-Fi ออกมาเองนะครับ เราจะดูภาพได้ในระยะไม่เกิน 30 เมตรนะครับผม ก็ฟังก์ชันการใช้งานของกล้องก็จะมีการเปิดไฟ ตั้งเวลาเปิดไฟ ตั้งเวลาปิดไฟนะครับ มีเสียงแจ้งเตือนนะครับ มีไมโครโฟนและลำโพงนะครับ สามารถพูดคุยสนทนากันได้นะครับ มีระบบดูย้อนหลังนะครับ ถ้าหากใครไม่มี Wi-Fi บ้านนะครับ ก็ติดกล้องไว้ดูย้อนหลังได้นะครับ ถ้าหากท่านใดสนใจสั่งซื้อสินค้านะครับ ก็ทักเข้ามาหาเราได้เลยนะครับ ตัวกล้องชุดนี้นะครับ ราคา 990 บาท จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ แถมเมมโมรี่การ์ดอีก 32 กิกะไบต์นะครับ ก็คือได้กล้องไปเสียบปลั๊กแล้วก็ตั้งค่าได้เลยนะครับผม ก็ตัวกล้องก็จะดูได้ในมือถือแท็บเล็ตแล้วก็ในคอมพิวเตอร์นะครับผม มีวิธีสอนการติดตั้งทุกขั้นตอนนะครับผม ขอบคุณครับ